ทักทายพี่น้องอย่างเป็นทางการนะคะอัน
คือคือแท้
เมื่อกี้นี่น่ะหนูหนูเว้ามันในไม่แม่นบ่หนูก็ลืมบัดนี้ว่าอันไม่น่ะเว้านิดหน่อยเสียงมันก็สิดังหนาวพุ่นนะ
ฮะ เออ เพิ่นลืมข้าวซะแล้ว
ลืมข้าวซะแล้ว
ลืมข้าวค่ะ
เออ อย่าเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะบัดนี้เว้าไปทั่วทีปบ่ได้เด้บัดนี้
ขอบคุณเขาเรียกว่าไม้อะไรนะคะ
ฮะ
ไม่ปากบ่ไม่ใส่ปากบ่
<laughs>
ขอบคุณไม้เอ๊ะไวเลสด้วยนะคะจากคุณยงมั่งมีสีสีสุขเอ้ยยงมั่งจากคุณลุงยงมั่งมีสีสุขนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ให้อะไรอย่างก่อนไวเลสบอกไวเลสสักอย่างหนึ่งละนะคะ
อืม
ให้นะคะขอบคุณค่ะ
เพิ่นเห็นอีหลานั่น
เพื่อนให้อันเพื่อนให้เหรียญผมเด้
ฮะ ติเพิ่นเห็นอีหลาเหยียบสายไม้หลายแล้วเพิ่นก็เลยซื้อให้เพิ่นเคียงตา
แม่นค่ะ ว่าแม่นที่เหยียบได้แต่เตะถิ่มบอก
เต้นกว เต้นความสายไหมยองยองอยู่ <laughs>
<laughs>
ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวที่มาอ่านจดหมายก่อนกันนะอู
ขอบคุณนะคะ ความฮักความแพงที่มอบให้อีหลาธิดาลาวขอบคุณที่มอบให้บ้านศรีวิไลของเฮาด้วียดีเสมอมานะคะ
วัน น้ สวยมากค่ะลูกขอบคุณค่ะ
อาขอบคุณค่ะ
มื้อนี้อากาศจะสีหนาวๆนะคะทางบ้านพี่น้องหนาวบ่คะทางนี้หนาวเติบเด้อค่ะ
หนาวเติบ
หนาวจนเย็นพุ่นละค่ะ
หนาวจนสั่น
หนาวจนสั่นค่ะเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะโอ๊ยมันอ่านยังไงล่ะ
อืม เอาอ่านเบิ่งดู
อันนะ อืมเต้นคล่องสวยเต้นคล่องสวยไม่พ่อภูเลยซื้อไม่วาลิดไก
เออ
เอียงนั้น
เออตามนั่นล่ะลูก
ตามนั้นตามนั้นแม่ก็ฟังบ่รู้เรื่องอยู่ดี
โอ้แปลเอาเด้อพี่น้องเอ้ยได้แปลเอาปันแปลเลขกูได้ไหนนี่
ไม่บาเลตไก่
เออ
อะไรเนี่ยสุดยอดขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านศรีวิไลเราด้วยนะคะ
ค่ะ
สุดสุดใหม่ใหม่
<laughs> ชุดใหม่
ชุดใหม่
ชุด
ไม่ใช่ไม่ใช่สุดใหม่ใหม่มาอ่านดูพี่ป่าไม่เชื่อ
ชุดใหม่ๆชุดใหม่ๆ
ใหม่ใหม่ใหม่
สุดยอดใหม่ๆจากลุงศรี
เออ
โอ้
สุข
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสุดใหม่ใหม่ยังล่ะ
เพิ่นว่าสุดยอดไม่ไหมเพิ่นว่า
ถุยงานมาถึง
เฟซดูไม่ได้อ๋อเมื่อกี้
อ๋อกำลังแก้ไขอยู่ค่ะพอดีแบตหมดนะคะ
แบตมันเหมือนนะคะดับ
กำลังเด้อค่ะเด้อจักหน่อยจักหน่อยค่ะอีกนิดนึงค่ะ
นิดเดียวนะ
สบายดีบ้านศรีวิไลทุกคนสบายดีค่ะ
สบายดีค่ะ
เสียงดีมากครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นจังไงคะอันหลังจากที่มื้อวานนี้นะคะเขากับเป็นคนสกมกนะคะมื้อนี้มื้อนี้เขากาหลอกขาบแล้วนะคะ
คนงามแล้ว
ขนาดลอกแล้วก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยดิซ้ำนี่ก็ดีแล้วปกติมันสิบ่ได้ซ้ำนี่เด้คุดเอาบักค่าคุณอาจจะสิได้ซ้ำนี่
เออ คุดดังไหมบ่ลูก
ดังก็คุด
เออ
ตาก็คุดกทมก็อากาศเย็นคือกัน
โอ้ย
ตอนนี้ยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
หนาวหลายค่ะทางพี่ก็ได้
เออ จักยามใดสิเศร้าหนาวดอกจะมามาคักหน้าหนาวก็ได้
วันเกิดหนูกันหนาวดิ
ตี้วันเกิดหนูวันที่เท่าไหร่ก็ลูก
สิบหกค่ะ
วันที่สิบหกเด้อวันเกิดอีหลานะคะหากพี่น้องอยากมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะธีมอะไรนะลูกธีมงานเราธีมแฟนซีใช่ไหมธีมอ่าอะไรนะ
แพนต้าซีนค่ะ
ฮะ
เออแม่นบอก
แพนต้าซีน
แม่นอยู่บ่
แม่นค่ะ
แฟนตาซีแฟนตาซีแฟนตาซี
แฟนตาซีบอลแฟนตาซี
คือกันล่ะ
คล้ายๆกันเนาะ
โอ้ยมันคือหมองไหนบุมันซี่คือกัน
ค่ะให้อภัยก็ได้
คือซี่คือกันล่ะ
เออเอาซี่คือกัน
อันหนึ่งซี่อันหนึ่งซี่เนาะเออเอา
แฟนตาแฟนตาซี
คนละอุ้ย
อ่านจดหมายกล่อมของแม่กันนะเพิ่นว่าจังไหนน่ะเนาะอ่านมึงดู
นานๆจ้า
ฮะ
หนาวหนาวจ้า
อุ้ย
ค่ะหนาวค่ะหนาวอ่ะทั้งใจเนี่ยเพิ่นว่าจังไหนนั่น
กรุงเทพนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนอสอาตูหนาวหนาวหนาว
อ่า
กรุงเทพหนาวคือกันเด้
ค่ะหนาวคือกันค่ะรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อนะคะอย่าให้เป็นหวัดคืออันบ้านศิวิไลเฮาโอ้ยมือตีนี้
อค่ะ ต่อด้วยหอบฝันข้ามโขงนะคะแต่งโดยพระภูศรีวิไลนะคะ
อาสิหนาวปานนี้ข่อยก็นุ่งเสื้อเท่าแล้วข่อยหนาว
ฝากพี่น้องเลยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้แน่อิจฉาได้เนาะที่ใส่เสื้อแขนยาวเด็กสาวบ้านนอกต่อเรือชีวิตออกจากนาเฝ้าลมแห่งโชคชะตาสิพันสิพาไปจังใดน้อจากนาลาดินก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อยิ้มใส่หัวแล้วก้าวต่อผ่านตมโบกมืออะไรยากเย็นแสนเข็ญชีวิตลำเค็ญคนพเนจรสู่กรุงเทพมหานครเวทีสู้อยู่กลางเมืองไทยสาวลาวตัวน้อยตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกลหวังแค่เงินสักก้อนกลับไปให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดีอยู่ในความฝันมีบ้านงามงามหนึ่งหลังรถจักรหนึ่งคันตะวังให้แม่พ่อเป็นพ่อได้คิดเหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮาสาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลังลำบากสำใดก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่าหากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮาบอกกับใจสุดาสาวลาวให้สมหอบเอาฝันคำโค้งมาขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านศรีวิไลเราด้วยนะคะอยู่ในความฝันมีบ้านงามๆหนึ่งหลังรถจักรหนึ่งคันตามหวังให้แม่พ่อมันพอได้ขี่เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อมันรอต้องทำให้ดีมีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยีแต่ยังเป็นลูกอย่างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮาสาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลังลำบากสำใดก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่าหากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮาบอกกับใจสู่เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันคำโค้งมาค่ะขอขอบขอขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจที่เขามามอบให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถึงแม้พี่น้องสิมีนักร้องรุ่นพี่ในดวงใจหลายต่อหลายท่านก็ตามแต่ค่ะขอฝากชื่อฝากเสียงธิดาลาวศรีวิไลหมอลำสาวหนองไม้แง่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องอีกจ้าคนแน่เด้อหนาวหนาว
ได้ด้วยค่ะ
บทเพลงนี้นะคะอ้อมกอดออนไลน์